เป็นไงบ้างครับ พอเข้าร่วมโครงการครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าโอเคนะ
ครับ
ใช่นะครับเป็นทางที่คิดว่าถู
ครับ
กทางตัวเอง
ครับ
นะครับเพราะว่าในวัยนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหน ไปรับจ้างก็คงไม่รับหรอกครับรุ่นนี้
อ๋อใช่
<laughs> นะครับอย่างนี้เลยมีความสุขดีนะครับกับธรรมชาติ
ครับ ครับผม อ๋อ
อะไรก็ตามคนเราหนีธรรมชาติไม่ได้หรอกครับ
ครับ
นะอยู่กับธรรมชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรเมืองช้างจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมโคกหนองนา1ไร่นะครับ เป็นในส่วนของขุดงบโครงการพัฒนาชุมชนนะครับ เดี๋ยวจะพามาสัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับ ขุดผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับ ตอนนี้ปลูกหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์ดูแนวคิดของเจ้าของ เนี่ยครับเจ้าของอยู่ตรงนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอยากให้แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อนายเฉลิมองคตาหรือลุงเลิมนั่นแหละนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ
อ๋อลุงเหลิมเนาะ
ครับลุงเฉลิม
นี่ครับผมก็วันนี้อยู่ที่
บ้านน้องเกาะครับหมู่ที่2ตำบลตะเปียงเตีย
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่ครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ โคกนานะครับ เห็นแปลงตรงนี้ปลูกพริกเยอะมากเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเนาะว่าบ้านนี้เป็นหมู่บ้านของการปลูกพริกเนาะ
ครับครับ
ครับหมู่บ้านนี้ปลูกพริกเยอะไหมครับ ทั้งหมดเลย
เยอะครับ
ครับ
เยอะ
ประมาณ พอจะรู้ข้อมูลครับว่ากี่ไร่ครับ
คือจริงๆแล้วมันทั้งตำบลนะครับ
ทั้งตำบลเลย
ครับ
อ๋อ
ตำบลนี้ถ้ารวมแล้วประมาณ100 กว่าไร่นะครับ
100 กว่าไร่
ครับ100 กว่าไร่
นี่ครับ เยอะมากเลยเป็นแหล่งที่ปลูกพริก
ครับ
หลักๆเลยนะครับผม
คือพริกช่วงนี้เรายังไม่ได้ปลูกครับอันนี้หน้าฝนเราเพิ่งปลูกเดือนสิงหาทดลองดู
อ๋อ
มา3 ปีแล้วเจ๊งทุกปีแต่ปีนี้ลองห่มผ้าลองดู
ครับ อ๋อ
นะครับห่มผ้ายางนะครับ
ครับก็แปลงที่เราเห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือลองปลูกหน้าฝน โดยการเอาพลาสติกมาห่มนะครับมาปูก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยปลูกพริกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพริกของอะไรครับของพันธุ์อะไรครับ
พริกของพันธุ์เพชรเกษตรครับ
เพชรเกษตร
เพชรเกษตร ซึ่งจากศูนย์วิจัยสุรินทร์ให้มาทดลองดูก็เลยทดลองดูจริงๆแล้วก็ปลูกประเภทพวก
ครับ ครับผม
อัมพวาอย่างนี้นะครับซุปเปอร์ฮอต
ครับ
สตาร์ฮอต หลายพันนะครับ แต่นี้เอามาทดลองดูนะครับ
ครับ แล้วผลการทดลองเป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็ให้ผลดีนะครับแต่ส่วนมากที่ไม่ห่มผ้าก็ไปหมดแล้วนะครับหมายถึงว่าโรครากเน่าอะไรประมาณนี้โคนเน่านะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่ายังเหลืออยู่ก็คงจะ พอได้ต้องคอยดูต่อไปก่อนนะครับ
ครับผมนี่ครับก็จะเห็นนะคุมห่ม พลาสติกครับพลาสติกห่มก่อนครับก็จะช่วยได้เนาะ
เราเดินไปเรื่อย
ครับเดี๋ยวเดินไปชมเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ปลูกพริกเยอะนะครับแปลงนี้ครับ โคกนา1ไร่ตรงนี้ครับ
แปลงนี้ประมาณ 3-4 พันต้นนี่เลยครับ
โอ้ 3-4 พันต้นเลยครับเยอะเหมือนกันนะครับ
4,000 ต้น ตอนนี้มันเป็นหน้าดินที่ยังไม่มี จุลินทรีย์นะครับไม่มีดินเลยไม่มีไอ้ปุ๋ยเคมีอะไรเลย
อ๋อ ครับก็คือดินที่ขุดจากสระนะครับเอามาถมเป็นโคกนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่มีธาตุอาหารเนาะ
ครับ
ต้นโตได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ
แต่ผมก็บำรุงนะครับใช้แบบว่าตอนแรกเอาฟางห่มให้หนาเลย
ครับ
นะครับฟางห่มให้หนาแล้วก็เอามูลวัวขี้วัวเราเนี่ยแหละนะครับ
อ๋อ
อัดบนฟางอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ไถกลบไว้
ครับ
นะครับผลก็ดังที่เห็นนี่แหละนะครับ
นี่ครับ จากดินที่ขุดนะครับผ่านไปไม่กี่เดือนนะครับ ของที่นี่เริ่มขุดตอนเดือนไหนครับ
รู้สึกว่าจะเป็น มีนาใช่ไหม
มีนาเริ่มขุดนะครับ
มีนาเมษาประมาณนี้แหละ
อ๋อประมาณสงกรานต์เนาะเขาเข้าประมาณสงกรานต์ครับ ผ่านไปไม่กี่เดือนครับ ดูครับต้นสวยครับ
ตอนนี้มันถูกฝนมันลงมากฝนมันลงหนักเลยเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ ครับ เจอฝนลงนี่จะมีผลทำให้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เลย คือถ้าไม่ห่มผ้านี่ไม่รอดนะครับส่วนมากแถว ชุมชนที่ทำด้วยกันนี่ไม่ห่มผ้านี่ไปแล้ว หมายถึงว่า
อ๋อ
รากเน่าบ้างโคนเน่าบ้างนะครับไปอันนี้ก็ถือว่า ยังเหลืออยู่นะครับ
ครับ
<laughs> ยังเหลืออยู่
อ๋อ
ก็เป็นบ้างนะครับก็เป็นบ้าง
ครับผม นี่ครับดูด้านข้างเนาะนอกจากพริกนะครับเรามาดูด้านข้างก็จะมีถั่วฝักยาวนะครับ
ครับ
กำลังติดผลนะครับ
ครับเก็บไปแล้วเมื่อกี้2 ตะกร้า <laughs> ไปส่งร้านค้าเขา
อ๋อ นี่ครับสร้างรายได้แล้วเนาะ
ครับ
มีขายมีกินมีขายนะครับมีกล้วยนะครับ
ครับ
กับการนำโคกนานะครับตอนนี้เป็นพื้นที่แค่1ไร่นะครับ
ครับ
พื้นที่1ไร่นะครับ ตอนนี้น้ำก็เต็มเลยเนาะ
เต็ม
น้ำ
ผมใช้แผงโซลาร์เซลล์ตลอดน้ำจะอยู่ระดับนี้ตลอดเลย
อ๋อ นี่ครับน้ำเต็มสระเรียบร้อย
พอดีฝนตกชุกนะครับ
ครับ
คือช่วงฝนไม่ตกน้ำจะใสเลย
อ๋อ
<laughs> นะครับ
ต้องหมดฝนไปก่อนน้ำจะใสสวยนะครับ
ครับหมดฝนก่อนน้ำจะใส
ครับผมที่นี่ก็จะที่บอกไปเนาะจะเด่นเรื่องพริกนะครับก็จะโชว์ในส่วนของพริกในโคกหนองนา นะครับแต่ไม่ใช่มีแค่พริกอย่างเดียวนะครับก็จะมีทุกอย่างนะครับก็จะเห็นถั่วฝักยาวนะครับ
ปลูกถั่วรอบครับ
ถั่วฝักยาวนะครับอยู่ด้านข้างนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ พริกก็
สองด้านสามด้านของสระ
อ๋อ ดูครับพริกครับ กำลังสวยเลยครับ ฝั่งนี้ก็มีแตงกวาครับติดผลแล้วนะครับ เนี่ยแตงกวาก็จะขึ้นต้นกล้วยนะครับ เป็นค้างให้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ต้นกล้วยก็กำลังสวยงามนะครับ อย่างพริกนะครับการรดน้ำตอนนี้ให้น้ำยังไงบ้างครับในช่วงที่ฝนไม่ตก
ช่วงนี้ ถ้าฝนไม่ตกประมาณวันสองวันเราก็รดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋ อ
ไม่ให้หน้ามันแห้ง
ครับ
นะครับ
ไม่ให้มันแห้งเนาะ
ครับไม่แห้งนะ
แปลงนี้คือไม่ได้วางน้ำหยดในสายเนาะ
ไม่ได้วาง
ไม่มีเนาะ
ไม่ได้วางคือเราใช้ระบบ ลากสายลาก
ก็จะเป็นสายลากรถเลย
นะครับ
นะครับ ต้นกล้วยดูครับโอ้โหเนี่ยติด มีหนอแล้วครับ หนอสองหนอแล้วนี่ขุดขายได้เหมือนกันนะครับ
ได้
<laughs> ถ้าเราซื้อต้นมานะครับต้นละ20-30 บาทนะครับเราขายหนอตอนนี้ได้ทุนคืนแล้ว นะครับ ต้นกล้วยโตเร็ว นะครับ ก็จะมีไม้ป่าเนาะมีไม้ป่า นะครับ
โตเร็วนะ ไม้พยุงไม้
นี่ครับไม้พยุงครับ
พยุงไม้
โตเร็ว
ทุกอย่างนะครับโตเร็วมาก
ครับดูกล้วยนะครับ แตกหนอนะครับ4 หนอแล้วครับ กับแค่ไม่กี่เดือนนะครับผม เราปลูกช่วงหน้าฝนก็มันก็จะงามก็จะสวยเนาะ ปลาในสระนี้ตีเลี้ยงปลาอะไรบ้างครับ
มีปลาหมอเทศปลานิลปลาตะเพียน
ครับผม ก็จะเป็นปลากินพืชเนาะ
จาก กับปลาจินพืช ส่วนมากจะไม่ค่อยให้หัวอาหารหรอกคือว่าจะ
ครับ
ก็ได้หญ้านี่เปียจากน้องนัทนี่แหละมาปลูกนะครับแล้วผมก็ไป
ครับผม
สับนะครับให้กินวันละ2 ถุงปุ๋ย 2-3 ชั่วโมงเกลี้ยง <laughs> ไม่เหลือ <laughs> นะครับ
นี่ครับ
คือประหยัดเนาะประหยัดหัวอาหารเราก็ไม่ต้องซื้อ
ครับ ประหยัดค่าอาหารด้วยนะครับ
ครับ ปลาเยอะครับผมเอาเฉพาะแม่พันธุ์มาปล่อยที่มันไข่แล้ว
อ๋อ
ก็จากปศุสัตว์ด้วยจาก นะครับ ความจริงของตัวเองก็มีเอาของตัวเอง
ครับ
<laughs> ด้วย นะครับจากปศุสัตว์ด้วย
ครับไปเดี๋ยวเราเดินดูรอบครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูเกาะตรงกลางครับตรงนั้นมีอะไรบ้างนะครับ
อันนี้แผงโซลาร์เซลล์ทำใหม่ ดูแปลงนาแผงโซลาร์เซลล์นะประมาณ6 ไร่จากนี้ไปนี้
อ๋อ
ใช้แผงตัวนี้
ก็ ที่นี่ก็จะมีโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ
ระบบโซลาร์เซลล์
ครับ
นะครับในการที่จะดูดน้ำนะครับเติมลงสระ
หน้าแล้งเปิดตลอด ไม่ได้หยุดน้ำก็ไม่หมดด้วย
ครับผมอย่างปั๊มตัวนี้นะครับคือใช้โซลาร์เซลล์เลยไหมหรือว่าไฟต่างหากครับ
ไม้อันนี้ต่างหาก
อ๋อต่างหากเนาะ
ต่างหากอันนี้ปั๊มนี้ต่างหาก
อ๋อ ปั๊มต่างหากอันนี้จะเป็น
คือเราดูดน้ำขึ้นจากสระแล้วก็รด นะ
แต่ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับใช้ไฟฟ้า
อ๋อ
แต่แปลไอ้ตัวนี้เราใช้เฉพาะแปลงหญ้ากับ สระ
ครับ
ช่วงหน้าแล้ง
ครับ
เราใช้แปลงหญ้า
นี่ก็จะมีหญ้าในเปียเนาะตัวนี้
แปลงหญ้า
หญ้านี้ไว้สำหรับเลี้ยงวัวใช่ไหมครับ
ครับเรียกว่าโน่นสระหนึ่งก็ปลูกต้นไม้เต็มเหมือนกันแล้ว
อ๋อโน่ฝั่งนู้นก็มีครับ
มีสระมีปลา
ต้นกล้วยนะครับกำลังสวยนะครับ มาดูโซนนี้โซนนี้มันต่างกันยังไงครับทำไมต้นมันไม่ค่อยโตเหมือนฝั่งที่เรามาเมื่อกี้ครับ
ทางนี้เราไม่ได้บำรุงดิน
อ๋อไม่ได้บำรุงดิน
เราดินธรรมชาติเลยลองดูเปรียบเทียบกันว่ามันจะแตกต่างกันไหม
ครับ
นะครับ
ก็สรุปก็คือแตกต่างเนาะ
ครับแตกต่าง
โตต่างกันเลย
โตต่างกัน
นะครับ
นี้เราไม่ได้ใช้ดินไอ้ ปุ๋ยรองพื้นอะไรเราทดลองดูว่ามันจะให้ผลยังไงอย่างนี้นะ
ครับผม
แล้วก็ ทำเปรียบเทียบดู
อ๋อ นี่ครับทำให้เห็นความแตกต่างนะครับ เนี่ยทำเกษตรเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ ศึกษาเรียนรู้ นะครับ แต่ผลนะครับดูออกผลนะครับ ก็สวยนะครับ ดกอยู่นะครับ แต่ต้นไม่ค่อยโตนะครับ เห็นไหมครับ
ต้นไม่ค่อยโตมันจะ อีกอย่างก็ถูกฝนด้วยแหละมันไม่ค่อยนี้นะ
กับโดนฝนด้วยนะครับ
แล้วแปลงนั้นก็จะลงเริ่มลงแล้วประมาณ เดือนนี้แหละเดือนตุลานี้แหละนะครับที่เห็นอยู่กำลังจะเตรียมดินวันนี้แหละ
ครับแปลงที่เห็นนี้ก็คือจะปลูกพริกนะครับ
ครับจะลงปุ๊บ
ก็จะต้องเตรียมดินตั้งแต่ช่วงนี้เลย
ครับ
นี่ครับ
หลังฝนปลูกไอ้ พอปลายฝนเราก็เริ่ม ไถเตรียมดินเลย
อ๋อต้องเตรียมดินตั้งแต่เนิ่นๆนะครับท่านผู้ชมครับ ดูครับด้านข้างก็จะมีต้นแคต้นกล้วย ต้นมะละกอนะครับ หลากหลายเลย นะครับโอ้มะละกอติดลูกแล้วครับผม
ลูก กำลังติดลูก พันแฉกดำ
คันแขกดำนะครับ โน่ตัวโน้นติดแล้วครับผมอีกเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วมะละกอนะครับ ต้นยางนานี้ปลูกก่อนหรือครับต้นมันใหญ่ๆต้นนี้ครับ
อันนี้ปลูกก่อน
ปลูกก่อนเนาะ อ๋อ ปลูกก่อนโตก่อนนะครับ
เนี่ยกำลังติดลูกกำลัง เริ่มออกลูกแล้ว
ครับมะละกอติดลูกแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับพื้นที่1 ไร่ นะครับ กับการที่เราปลูกแล้วเราดูแลเอาใจใส่นะครับต้น ก็จะโตสวยงามนะครับอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะตรงกลางนะครับ เกาะตรงกลางว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ไป ดูเกาะกลาง เห็นเจ้าของมันก็มาเล่นกับเจ้าของ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ตรงเกาะตรงกลางนะครับ มาเห็นกบนะครับ ตัวใหญ่มากครับกบธรรมชาตินะครับ
ไม่กลัวคนเลยไม่กลัวเจ้าของเลย
มันเชื่องนะครับไม่กลัวนะครับดูครับอยู่นิ่งเลย
เวลาลงมาอย่างนี้จะขึ้นมาเล่นด้วย
อ๋อ นี่ฮะ ว่าเจ้าของไม่กินกบนะครับกบเลยไม่กลัวนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่ครับตรงนี้ก็จะมีการปลูกดอกไม้นะครับ ทางเข้านะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเกาะตรงกลางนะครับเป็นโคกนะครับ ที่ไว้สร้างโรงเรือนสร้างที่อยู่อาศัย
ทีนี้ไปดูเกาะกลาง
ไปดูเกาะกลางนะครับ กล้วยที่ปลูกตรงนี้จะเป็นกล้วยอะไรครับน้ำว้าหรือกล้วยอะไรครับ
กล้วยมันหลายพันส่วนมากจะพันพื้นบ้าน
อ๋อพื้นบ้าน
พันน้ำบ้าว้าบ้างพัน 3-4 พัน
ครับผม อันนี้ มองไกลๆคิดว่าเป็นโรงเลี้ยงไก่นะครับแต่ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรอยู่ข้างในนี้ครับ โอ้พริกเยอะมากเลยครับผม มันคือพริกนะครับพริกอะไรครับอยู่ข้างในนี้ครับ
พันธุ์พริกอันนี้มันเป็นของไอ้ Super Hot
Super Hot
โอ้ไม่ใช่ Star Hot พันธุ์สตาร์ฮอต
อ๋อครับผม
สตาร์
อันนี้คือเพาะเองหรือว่าซื้อต้นกล้ามาครับ
เพาะเอง
เพาะเอง
เราซื้อถาดซื้อดินมาแล้วก็เพาะเองปลูกเอง
ครับผม ส่วนพริกนี้ก็คือจะไว้ปลูกที่แปลงที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะ
ใช่
มาดูเตรียมเยอะมากเลย อันนี้ประมาณกี่พันต้นครับ เป็นหมื่นไหม
ประมาณ 12,000
12,000
12,000 หรือ 13,000 นี่แหละประมาณนี้แหละ
เยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับเต็มเลยนะครับนี่ครับ
ก็กะว่าจะปลูกภายในเดือนนี้แหละ
ก็คือ ครับเราไม่ต้องให้มันเจอแดดใช่ไหมครับคือไว้ในร่มนี้เลย
คือก็ไม่เป็นไรจริงๆก็ให้มันถูกแดดบ้างอันนี้ก็ถูกเหมือนกันนะตอนบ่ายมันจะส่องมาทางโน้นถึงทางนี้
อ๋อ
ตอนเช้าก็ส่องทางนี้ไปถึงทางโน้น
ครับ
เราจะไม่ได้จัดเก็บหลายที
ครับ
เอาทีเดียวจบเลย ก็ทำอย่างนี้ทุกปีแหละ <laughs> ไม่ได้ให้มันตากแดด
อ๋อ ครับผม
นะครับ
นี่ครับเป็นพริก
มันก็ถูกแดดตอนเช้าและตอนเย็นอย่างนี้นะมันก็ถูกอยู่
ครับ อ๋อ
นะครับ
ก็สามารถที่จะอยู่ได้เหมือนกันในตรงนี้นะครับ
ครับได้
ครับเกาะตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกกล้วยนะปลูกไม้ป่าเนาะ
ครับ ต้นไม้เอามาจาก รัตนะจากศูนย์เพาะพันธุ์
ครับผม
แต่ว่าต้นมันเล็กหน่อยเนาะแต่ว่าถามว่าตายไหมมันก็ไม่ตายนะ
ไม่ตายครับมันทนเนาะ
มันติดอยู่ มันติดอยู่
อืม
ฝนมาโอ้มัน เมื่อกี้นะมัน ดินมันแฉะหมดคิดว่ามันจะไปแต่มันก็ไม่ไป
ครับ
มันก็รอดอยู่
ครับ เนี่ยต้นไม้ปลูกตั้งตัวแล้วก็จะโตได้ดี
โตเร็ว
นะครับเนี่ยดูหลุมนี้นะครับก็จะมีต้นน้อยนาก็มีเนาะ
ครับ
น้อยนาไม้ป่าเนี่ยต้น นะครับอันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรครับต้นแตงโม
ขยุงต้นไหน
ต้นแตงหรือแตงโมครับนี่
แตง
นี่ครับ
โมยายก็ปลูกไว้
นี่ครับ แซมไว้ทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับ
น้องนัดดูสิมันโตเร็วนะปลูกแป๊บเดียว มันติดแล้วมันขึ้นไม้ถึงว่าไม้พยุงไอ้ไม้พยุงนั้นขึ้นเร็ว
อ๋อ
ปลูกถี่ด้วย
พอตั้งตัวแล้วมันโตเร็วนะครับ นี่ครับยางนาก็อยู่รอบนี้แหละครับผม อยู่บริเวณนี้แหละครับก็ปลูกไว้นะครับ
ขอให้มันติดเถอะ ถ้ามันติดแล้วมันไม่มีวันเสาร์อาทิตย์หรอกมันจะไปเรื่อยๆของมัน
ครับ อ๋อ นี่ครับตอนนี้ก็ จะเข้าหน้าหนาวเนาะ เดี๋ยวพอหน้าร้อนเดี๋ยวต้นกล้วยเขาจะเป็นพี่เลี้ยง
ครับ
เองเนาะ
ไม่ได้หัวอาหารมาหว่านให้ดูปลา
อ๋อ
เยอะอยู่เยอะอยู่
ปลาเยอะน่าดูครับ
ครับ
นี่ครับ เลี้ยงหลายเดือนแล้วนะครับปลาก็โตน่าดูแล้วครับผม
คือน้ำตอนนี้ดูไม่สวยเท่าไหร่
ครับ
แต่คอยดูอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ถ้าฝนไม่ตกน้ำจะเขียว
ครับ
ใส
นี่ครับเป็นไงบ้างครับพอเข้าร่วมโครงการครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าโอเคนะ
ครับ
ใช่นะครับเป็นทางที่คิดว่าถู
ครับ
กทางตัวเอง
ครับ
นะครับเพราะว่าในวัยนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหน ไปรับจ้างก็คงไม่รับหรอกครับรุ่นนี้
อ๋อใช่
<laughs> นะครับอย่างนี้เลยมีความสุขดีนะครับกับธรรมชาติ
ครับ ครับผม อ๋อ
อะไรก็ตามคนเราหนีธรรมชาติไม่ได้หรอกครับ
ครับ
นะอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ
ครับ นี่ครับก็
มีความสุขดีครับ
ครับก็เอาให้ดูนะครับกับ
ครับ
การทำโคกหนองนานะครับ บางคนจะถามว่าทำโคกหนองนาแล้วลงทุนเยอะแล้วจะทำอะไรตอนไหนจะได้คืนทุนนะครับ แต่ตอนนี้เป็นโคกนาฟรีของพนามชนนะครับ เขาก็จะมีงบในส่วนของการขุดของการให้พันไม้นะครับ ต่อไปเจ้าของก็ต้องดูแลเองเนาะคือเราจะให้เขาช่วยทั้งหมดไม่ได้นะครับ
ครับใช่ใช่
เราก็ต้องดูแลของตัวเองด้วยนะครับดูแลเอาใจใส่นะครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับที่อยากให้เห็นนะครับว่า หลังจากที่ขุดไปแล้วนะครับ มีการปลูกพืชผักต่างๆนะครับ ได้เห็นผลนะครับ ต้นโตสวยงามนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนที่สนใจมาศึกษาดูได้
ครับมาดูได้ครับมาดูได้
นะครับ ครับผมก็อยากสุดท้ายจะให้ฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ จะต้องทำไงบ้าง เอาในส่วนของพริกก็ได้ครับ สนใจปลูกพริกนะครับ สามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ได้ไหมครับ
ได้ครับแต่จริงๆก็ความรู้เราดูในไอ้เฟซดูในไลน์ก็มีเยอะนะครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วทุกวันนี้ไม่ต้อง ไปที่ไหนก็ได้แต่ถ้าอยากจะมาดูจริงก็ที่นี่แหละครับนะทุกอย่าง
ครับ
ขั้นตอนต่างๆจะไม่โกหก
ครับก็สามารถมาศึกษาได้
นะครับซึ่งก็ถ้าถามว่าทำมานานไหมนะครับก็ทำมาตั้งแต่31 32
ตั้งนานมากเลยครับผม
นะครับ 30 กว่าปี
ครับ
นะครับก็ลองผิดลองถูกมาตลอด นะครับล้มบ้างลุกบ้างนะครับ เจ๊งบ้างไม่เจ๊งบ้างนะครับนั่นคือบทเรียนนะครับทำให้เราสู้ต่อไป
ครับ อ๋อ ครับผม
ถามว่าตอนนี้ปกติไหมถือว่าจบหลักสูตรระดับหนึ่งนะครับจบหลักสูตรแล้ว
ครับ
นะครับทำได้ครับ
ในส่วนของการตลาดอย่างปลูกแล้วนี่คือจะเอาไปขายที่ไหนครับ
ตลาดนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มีคนมารับกับสวนเลยครับไปจ่ายเงินกับสวนสบายเราไม่ต้องไป
อ๋อ ครับผมอย่าง
หรือถ้าเราจะไปก็ได้นะครับ
ครับอย่าง
แต่เราก็มีทีมงาน
ในส่วนบ้านนี้คือจะมีการรวมกลุ่มไหมครับว่ามีคนทำตลาดหาตลาดให้
นะครับ มีเรามีกลุ่มนะครับ
อ๋อ ครับผม
อย่างเช่นกลุ่มเนาะปีกายเขาก็มาติดต่ออย่างเช่นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองอย่างนี้นะครับเขาก็มา
อ๋อครับ ครับ
นะครับ
แปลว่าเรื่องการตลาดไม่ต้องห่วงเนาะมีตลาดรับซื้อแน่นอน
ไม่ ได้ครับไม่มีอันขอว่าคุณทำได้ไหมแค่นั้นแหละนะครับ
อ๋อ ครับผม นี่ครับก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่อยากให้มาศึกษาอยากให้มาเรียนรู้อยากให้มาชมนะครับกับการทำโคกหนองนา
ครับมาได้ครับมาได้
นะครับกับหลายคนถามว่าทำแล้วได้อะไรนะครับที่นี่คือคำตอบนะครับมีกล้วยกินมีพริกมีอะไรขายนะครับพืชผักต่างๆนะครับสามารถที่จะพึ่งตัวเองได้ในยุคโควิดนะครับเราออกไปไหนไม่ได้ก็สามารถที่จะมีของกินของใช้ในบ้าน
ครับ
นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลุงเหลิมนะครับที่ให้มาชมสวนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ